มากเลย เดี๋ยวผมมองเห็นตึกหมดเลยครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะครับผมผมคุณชายโอ๊ตนะครับวันนี้นะครับเราก็พามาชมแสงสียามค่ำคืนนะครับที่นี่ก็คือไปนะครับใครที่ชอบถ่ายรูปกลางคืน คือมองไปจะเห็นวิวกลางคืนหมดเลย จะเห็นหมดเลยครับ สวยสวยจริงๆข้างบนเราแบบมุมสูงเนี่ยโหสวย ใครที่ ยังไม่เคยมาตอนกลางคืนบรรยากาศกลางคืนนะครับก็มาดูได้เนี่ยทุกคนทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอสวยหมดเลยนะดูดิ ไฟ นะครับ สวยสวย ต้องมาครับผมเดี๋ยวเราไปวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไอคอนสยาม นะครับผมวันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel วันนี้เรามาที่ไอคอนสยามเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วครับผม เขาบอกว่าที่ไอคอนสยามเนี่ยมีการแสดงน้ำพุนะครับเป็นระบำน้ำพุ ซึ่งมีขนาดความยาวที่ค่อนข้างยาวมากซึ่งเราขึ้นมาข้างบนทุกคนจะได้เห็นว่ามุมสูงเป็นยังไงแล้วก็เป็นยังไงของการแสดงน้ำพุเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับผมว่าเป็นยังไงก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามที่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel ไปครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับชายก็ต้องฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel ไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงไปกันเลย และนี่นะครับผมก็เป็นชั้นบนสุดของไอคอนสยามนะครับทุกคนจะบอกว่าบรรยากาศยามค่ำคืนแสงสีสวยมากครับผม เนี่ยจะเห็นบรรยากาศใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับไปเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่าครับผม นี่ครับก็จะมีคนมามีร้านนั่งชิล คนมาผมตรงนี้ก็เป็นติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับนี่มีเรือนะครับนี่ครับผมการแสดงน้ำพุนะครับกำลังเล่นพอดีเลยครับ อ่าเราดูนะครับผมว่าเป็นยังไง ซึ่งเราก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผม เขาก็จะมีเป็นสีสันเลย ซึ่งเห็นไหมครับว่าขนาดความยาวของน้ำพุเนี่ยค่อนข้างยาวมากนะครับ เขาเปลี่ยนสีสันนะครับเขาจะมีช่วงประมาณตอนประมาณทุ่มสอง ทุ่มทุ่มหน่อยๆเนี่ยแหละครับ เราอยู่ในข้างบนเราก็จะเห็นในมุมด้านสูงเนาะ แล้วสังเกตว่าข้างๆเนี่ยก็จะมีเรือนะครับเรือผ่านนะครับผมก็ เรือล่องแม่น้ำนะครับก็จะมีไฟที่เรือด้วยกลางคืนค่อนข้างสวยนะครับทุกคน นี่นะครับผม สวยใครที่ ยังไม่เคยมานะครับลองแวะมาได้ครับผม เป็นการแสดงน้ำพุที่โอ้อันนี้สวยเลยครับอยู่ข้างบน นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศกลางคืน ที่ข้างบนไอคอนสยามวิวดีมากครับแล้วก็สวยมากเลย ผมมองเห็นตึกหมดเลยเห็นตึกรอบๆเรือที่จอดอยู่ นี่ครับผมระบำน้ำพุนะครับก็เริ่มแล้วนะครับ นี่ อยู่ข้างบนก็จะเห็นมุมสูงนะครับ เขาบอกว่ามี เป็นระบำน้ำพุที่ การแสดงน้ำพุที่แบบมีขนาดยาว ไม่แน่ใจว่ากี่เมตรนะครับ ใครยังไม่เคยดูนะครับผมลองดูจากคลิปนี้ว่าเป็นยังไงนะ สีแดงเขาจะมีเป็นสีสีนะเปลี่ยนไป ประมาณช่วงหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มทุ่มหน่อยๆดู อ๋อ มากมาย เปลี่ยนสี อ่าเห็นชัดหน่อยนะครับ อืม อืมก็เป็นสีสีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็ เชื่อว่าก็ไม่ค่อยมีที่ไหนนะน้ำพุที่จะสูงขนาดนี้ อ่า ยังไม่หมดนะครับ ลงไปก็จะเป็นรอบๆนี้ วิวสวยมากครับทุกคน เห็นตึกหมดเลยบรรยากาศที่ดีมาก กลางคืนสวย ก็เปลี่ยนสีเรื่อยๆเลยนะครับ ก็น้ำพุขึ้นมา มีหลายสีเลยครับ อากาศจะสวยจังบรรยากาศนี้ โอเค น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การแสดง พลุ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนการแสดงน้ำพุที่หน้าไอคอนสยาม เชื่อว่าหลายๆคนคงอาจไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นครับเพิ่งมาเห็นครั้งแรกก็เป็นการแสดงน้ำพุที่มีขนาดความยาวที่ยาวที่สุดอ่าเพิ่งเราเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน บรรยากาศบอกเลยว่าสวยใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ตอนกลางคืนลองมาเที่ยวดูครับ ยิ่งแบบแสงไฟ ข้างบนนะครับ เรามองแล้ววิวดีมาก ยิ่งตอนเย็นก็ยิ่งบรรยากาศดีครับ ถ่ายรูปสวยใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยต้องอย่าพลาดโอเค คลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อน ก็เชื่อว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์แล้วก็ น่าสนใจฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่า ครั้งต่อไปนะครับ เราจะไปที่ไหนไปทำอะไรยังไงนะครับผม นี่นะครับ ไฟก็จะมีเสาไฟรอบๆเลย โอเคไปแล้วครับผม ลาไปที่บรรยากาศไอคอนสยามนะครับ ยามค่ำคืน สวยมาก